สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด งานนี้มีสะดุ้ง ณวัฒน์ฟาดแรงถึงแก๊งสามช่า ลั่น มันสายไปแล้ว ปารีณาสติแตกโพสต์หลุดโลก บุลลี่ ด้อยค่า เป็นประเด็นร้อนแรงในตอนนี้เลยก็ว่าได้ โดยล่าสุด ณวัฒน์ อิสรไกรศีล ได้ออกมาไลฟ์สดผ่านทางแฟนเพจ Facebook ของตัวเอง โดยครั้งนี้ณวัฒน์ตั้งชื่อกลุ่มคนในวงการเมืองว่าแก๊งสามช่า โดยคนแรกเริ่มที่สส.เอ๋ ปารีณา ไกรคุปต์ ซึ่งทั้งคู่เป็นคนจังหวัดราชบุรีเหมือนกัน โดยณวัฒน์ได้ออกมาตั้งคำถามว่าทำไมสส.ปารีณาถึงกล้าที่จะพูดพาดพิงคนอื่นแบบนั้นจนได้รับความเสียหาย ซึ่งสส.เอ๋ได้เอ่ยปากบอกกับสื่อมวลชนว่าณวัฒน์น่าสมเพชนอนแย่งเตียงชาวบ้าน งานนี้ณวัฒน์ได้โชว์ผลตรวจพร้อมข้อความที่ระบุว่าปอดอักเสบรุนแรงจนนำไปสู่ภาวะการหายใจล้มเหลวทั้งนี้ณวัฒน์ยังท้าให้เอ๋ลงประกวดเวทีมิสแกรนด์ของเขาและพร้อมที่จะมอบ2รางวัลใหญ่ที่สุดให้ด้วยมาไหมล่ะมาไหมเอ๋จะยกเว้นกฎทุกข้อ ข้อห้ามทุกข้อ อายุเกินก็ได้ แต่ขอให้ไปหาจังหวัดใหม่นะ อย่าเอาราชบุรีเลย อาย คนที่สองคือ สนธิญา สวัสดี โดยณวัฒน์บอกว่าก่อนที่ตัวเองจะเริ่มไลฟ์ สนธิญา สวัสดีได้โทรมาและบอกว่าขออภัยจะยุติเรื่องที่เคยแจ้งจับ แต่ณวัฒน์บอกว่าสายเกินไปแล้วและคนสุดท้ายคือสส.สิระ เจนจาคะ โดยเขาบอกว่าเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่ไม่ใช่น้อยๆ โดยณวัฒน์ย้ำให้จำคำที่เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อให้แม่นๆ ที่บอกว่าไม่รู้จักกัน มีคนเขาฝากมา รวมทั้งการพูดว่าณวัฒน์น่าสมเพชด้วยทั้งนี้เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม นางสาวปารีณา ไกรคุปต์ สส.ราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ ได้โพสต์ข้อความเฟซบุ๊กระบุว่า #ปารีณาถึงณวัฒน์ ในที่สุดก็ยอมสละเตียง ควรจะให้เตียงคนป่วยหนักไปตั้งนานแล้ว ยื้อจนน่าเกลียด แถมไปด่าหมอ ยืนยันตอนหมอเชิญออก ตอนนั้นอาการไม่หนักแล้ว อย่าแถ แหลโชว์เอกสาร ไม่งอแง ไม่เห็นแก่ตัวนะคะวันนี้พูดดูถูกดูหมิ่นผู้นำประเทศ และยกตนเองไม่หยุดหย่อน ถามว่าไม่อาย ไม่กระดากหรืออุจาดตัวเองบ้างเหรอ ถ้าคิดว่าตนเองเก่งจัง ดีจัง วิเศษจัง สมัยหน้าลองมาสัมผัสประชาธิปไตย ลองสมัครเป็นนายกไปเลย หรือเป็นคนราชบุรีไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องไปคิดเทียบรัศมีนายก มาแข่งสมัครกับปารีณาก่อนก็ได้ท้าเลยว่าได้คะแนนไม่เกิน 300 เพราะสังคมไทยเกลียดคนพูดจาหยาบคาย พฤติกรรมหยาบคายอาจเกิดจากพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือดื้อด้าน สอนแล้วไม่ฟัง สุดท้ายอาจกลายเป็นสถุน อาจเสียหายไปถึงรากเหง้า หว่านกอ ฝากด้วยนะ หัดพูดเพราะๆแบบนายกด้วยนะจ๊ะพูดเป็นไหม ผู้ชายที่พูดนะจ๊ะ หรือนะคะ ทุกคนในโลกคือคนมีเสน่ห์ และดูน่ารัก จึงทำให้เวลานายกไปไหนมีแต่คนขอถ่ายรูป ส่วนณวัฒน์ถ้ากลับมาราชบุรี นอกจากจะไม่มีใครขอถ่ายรูปแล้ว อาจเจอปลาไข่ รองเท้า หรือขี้ใส่ปาก ส่วนที่ด่าปารีณาว่าปารีณากินป่า ปารีณาขโมยป่าเป็นผู้พิพากษาเหรอ จึงมาตัดสินว่าใครถูกใครผิด มั่นใจในความบริสุทธิ์ เพราะตรงนั้นมันไม่ใช่ป่า แต่เป็นสปก.ท้ากราบตีนไหม ถ้ารับคำท้าแจ้งกลับมาด้วย สงสัยว่าเรื่องกินป่าทำไม ไม่ด่าธนาธรกินป่าบ้าง หรือแม่ธนาธรกินป่าบ้าง ทำไม อันนั้นน่ะ ธนาธรและแม่เอาไป ส่วนหนึ่งเป็นป่าสงวนแห่งชาติส่วนหนึ่งเป็นป่าชุมชน ส่วนหนึ่งเป็นป่าไม้ถาวร ของจริงเลย จัดไปมั่งสิ แถมตอนแม่ธนาธรซื้อป่า มีเอกสารเขียนชัดเจนเลยว่าเป็นป่า แล้วยังจะซื้ออีก ปารีณาก็ร้องไป2 ปีไม่คืบ เพราะสังคมมันเหลื่อมล้ำ เวลาจะดำเนินคดีกับเศรษฐีมันจะยากมาก ก็เพิ่งจะปีนี้แหละที่ถูกดำเนินคดี เรื่องธนาธรบุกรุกป่า แม่ธนาธรบุกรุกป่าทุกวันนี้เรื่องไปถึงไหนทำไมไม่พูด เรื่องมันช้าเหลือเกิน ทำไมไม่พูด พูดสิ พูดว่าธนาธรกินป่าบ้าง พูดเสร็จแล้วช่วยถามแม่ธนาธรต่อด้วยว่าทำไมลูกชายยังไม่ได้เป็นนายก สามารถออกเอกสารสิทธิ์ในที่ป่าสงวนแห่งชาติ ป่าไม้ถาวรได้อย่างไร ตอนนี้เอกสารสิทธิ์ทั้งหมดก็ถูกเพิกถอนสิทธิ์และคืนป่าไปจำนวน 3,500 ไร่แล้วพูดบ้างดิ บอกตรงๆว่าสภาพคุณวันนี้มันคล้ายคนทรงเจ้า สะบัดหัว สั่น สะบด ไม่คิดเลยว่าโควิดสามารถกินสมองคนได้ แฮชแท็ก บ้านเมืองมีกฎหมาย หยุดละเมิดสิทธิผู้อื่น เขย่าขวดด้วยเวลากินยา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ